สวัสดีครับ นะครับก็หัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ น้ำเป็นทรัพยากรที่สำคัญและมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการพัฒนาในทุกมิติ องค์กรสหประชาชาติจึงกระตุ้นให้ประชาคมโลกได้ร่วมกันรณรงค์ให้เกิดการฟื้นฟู ในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน โครงการ เร่งรัดการเปลี่ยนแปลงด้วยการลงมือปฏิบัติเพื่อลดวิกฤตน้ำด้านน้ำและด้านสุขาภิบาล ประเทศไทยให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ และวิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยขับเคลื่อน การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำแบบพลวัต โดยร่วมมือของคณะกรรมการลุ่มน้ำซึ่งเป็น ข้อกลางเชื่อมโยง และมีส่วนร่วมในการทำทุกภาคส่วน การเสริมความเข้มแข็งและการร่วมกันบริหารจัดการทรัพยากรน้ำตั้งแต่ระดับชุมชนพร้อมกับการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ผนวกกับภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มได้เข้าถึงการใช้น้ำอย่างมีคุณภาพ อย่างเพียงพอและเท่าเทียมลดความเสียหายจากภัยพิบัติเกิดจากการสมดุลและยั่งยืน ในลักษณะลุ่มน้ำอย่างเป็นระบบ ในวาระ ครึ่งทศวรรษ แห่งการร่วมมือการปฏิบัติทุกของทุกประเทศ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านน้ำในปีนี้ ผมขอเน้นย้ำถึงเจตนาของรัฐบาลว่าประเทศไทยพร้อมเดินหน้ากับประเทศสมาชิกในการประกาศคำมั่นโดยสมัครใจเพื่อยืนยันความร่วมมือ เร่ง การเปลี่ยนแปลงด้านน้ำ ตามแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยการบริหารทรัพยากรน้ำอย่างมีส่วนร่วม ให้ประสบความสำเร็จในปีพุทธศักราช 2530 และประเทศไทยพร้อมรับข้อเสนอแนะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กับหน่วยงานและองค์กรด้านน้ำของประเทศสมาชิกเพื่อเพิ่ม อัตราเร่งของการพัฒนาการบริหารทรัพยากรน้ำของประเทศให้มีประสิทธิภาพ มากขึ้น เพราะฉะนั้นในท้ายนี้ก็ขอให้การจัดกิจกรรมในวันน้ำโลกใน ประจำปี 2566 นั้น จงประสบความสำเร็จในการขยายภาคีเครือข่าย ร่วมลงมือ ปฏิบัติที่เข้มแข็ง และร่วม เร่งการเปลี่ยนแปลงการจัดการน้ำและการเรื่องการสุขาภิบาลของประเทศตามเป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืน น้ำเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นสำหรับทุกคนนะครับและในทุกมิติเพราะฉะนั้นเราจะใช้ทั้งทางด้านน้ำอุตสาหกรรมน้ำอุปโภคบริโภคน้ำเพื่อการบำรุงเพื่ออะไรก็ทุกอย่างเพื่อการบริโภคทุกอย่างนั้น มีความจำเป็นกับทุกคนนั้นเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนนั้นได้ ช่วยกัน รักษาเรื่องน้ำประหยัดการใช้น้ำเพื่อที่จะให้น้ำนั้นได้ ใช้ประโยชน์กับทุกคนอย่างจริงจังนะครับก็ขอให้ฝากให้ทุกคนช่วยแนะนำให้ทุกคน ได้ใช้น้ำอย่างประหยัดด้วยนะครับน้ำเพื่อการเกษตรก็มีความสำคัญอย่างมากนะครับประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเพราะฉะนั้นต้องมีความ จำเป็นในเรื่องของการใช้น้ำเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้ซึ่งสังวรว่าน้ำมีส่วนสำคัญต่อการดำรงชีวิตของประชาชนทุกคนอย่างเคร่งครัดนะครับขอบคุณครับ